สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่ท่านได้ชมอยู่ขณะนี้ เป็น channel Zoom Sook โดยกับผมนายวิโรจน์จิตรอบอารี ซึ่ง ช่องของเรานี่นะครับ ก็จะนำหนังสือ ธรรมะ ดีๆที่มี ประโยชน์ มาอ่านให้พวก เราได้ฟังกันนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ จะพยายาม สรรหาความรู้มา อ่านให้ฟังกัน นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ จะมาอ่าน หนังสือ ชื่อหนังสือว่าอธิบายธรรมในนวโกวาท นะครับ เป็นหนังสือของวัดบวรนิเวศนะครับ ก่อนเรียนธรรมะ ต้องฟังนิทานเรื่องตาบอดคลำช้าง เขานำช้างมาให้คนตาบอดคลำ เขาเอางวง ช้างมาให้คนตาบอดคลำดู แล้วถามว่า เหมือนกับอะไร คนตาบอดตอบว่า อ่อนเหมือนแขนคนเรา ใช้หยิบอะไรก็ได้ เขานำคนตาบอดไปคำที่ขาช้าง คนตาบอดคำไปคำมาก็บอกว่าเหมือนเสาบ้าน เขาเอามือของคนตาบอด ไปคำที่หางช้าง คนตาบอดก็บอกว่า เหมือนกับไม้กวาด เรื่องของคนตาบอดคลำช้างฉันใด การเรียนธรรมะก็ฉันนั้น แต่อย่างไรก็ตาม การเรียนธรรมะนั้น ยิ่งเรียนยิ่งรู้ ยิ่งพิจารณายิ่งสว่าง กำลังเรียนเหมือนกับคนตาบอดจริง ครั้นเรียนแล้วตากลับสว่าง สว่างดีกว่าคนไม่บอด ทั้งไม่เรียนธรรมะ หลักการเรียนธรรมะ ธรรมชาติของคนเรา ชอบทำตามใจตน ถือตนเป็นใหญ่ ทำอะไรก็เพื่อตน ถ้ามีอำนาจก็ถืออำนาจเป็นใหญ่ ธรรมดาของคนเรา อยู่คนเดียวก็เปลี่ยวจิต ต้องมีคู่ ต้องมีครอบครัว อยู่เป็นหมู่เป็นเหล่า เป็นคณะ รวมเป็น ประเทศชาติ เรื่องของคนเราโดยมากไม่รู้จักเรื่องของตนเอง ชอบไปรู้เรื่องของคนอื่น บางทีรู้เรื่องของคนอื่น ดีกว่าเรื่องของตน เรื่องของตนเองฝึกได้ยาก ฝึกช้างม้าวัวควาย ตลอดจนลิง ฝึกหัดให้เล่นละครได้ แต่ตนเอง ฝึกไม่ได้ ต้องบังคับกันอยู่เสมอ การเรียนธรรมะ ก็เพื่อให้รู้จักความจริง รู้จักเรื่องของตน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา 1. เพื่อให้รู้ว่า คนอื่น เขาก็เหมือนเรา 2. เพื่อให้รู้จักเห็นใจซึ่งกันและกัน อย่างที่ว่าเห็นอกเขาอกเรา 3. เพื่อให้รู้จักสิทธิหน้าที่ของตน 4. เพื่อให้รู้จักเคารพสิทธิของกันและกัน 5. เพื่อให้รู้จักความต้องการของสังคม 6. เพื่อให้รู้จักปรับปรุงตัวเองเข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อม 7. เพื่อให้รู้จักส่งเสริมมนุษยธรรม 8. เพื่อสวัสดิภาพของตนเองและผู้อื่น 9. เพื่อให้รู้จักทางพ้นทุกข์ คนกับธรรมะ ก่อนจะเรียนธรรมะ ควรทำความเข้าใจในเรื่องของคน คนนั้นตามหลักชีววิทยากล่าวว่า เนื่องมาจากเซลล์ ความวิวัฒนาการของเซลล์ หลายล้านปี จึงกลายเป็นคน พระพุทธศาสนาถือว่า คนเกิดมาจาก 1. อวิชชา ความไม่รู้ 2. ตัณหา ความทะยานอยาก 3. อุปาทาน ความยึดถือ 4. กรรม คือการกระทำทางกาย วาจา ใจ ธรรมะอยู่ที่ไหน ธรรมะอยู่ที่ร่างกายของคนเรา ชีวิตของคนเราเติบโตขึ้นมาจากเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาว จากหนุ่มสาวเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่เป็นคนแก่ คนชรา แล้วก็ตาย นี่เรียกว่าวิวัฒนาการของชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของชีวิตหมุนเวียนกัน ชีวิตของคนเรามีความต้องการ 3 อย่าง คือ 1. ความต้องการทางด้านร่างกาย ได้แก่ปัจจัย 4 เช่น อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งนึ่งห่ม ยารักษาโรค 2. ความต้องการทางสังคม 3. ความต้องการทางจิตใจ ธรรมะเท่านั้นที่จะเป็นเหตุสนับสนุนให้ความต้องการของคน เป็นไปตามเหมาะตามควร ตามความเหมาะสม เราเรียนธรรมะทำไม เราเรียนธรรมะเพื่อให้รู้จักตนเอง เพื่อให้รู้จักตนเองแล้วย่อมสามารถ 1. ในการป้องกันรักษา 2. ในการแก้ไขปรับปรุง 3. ในการปฏิบัติให้ถูกต้อง 4. ในการพัฒนาจิต คำสอนของพระพุทธศาสนาท่านกล่าวไว้ทั้งหมด มีทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ รวมเรียกว่า พระไตรปิฎก พระไตรปิฎกแบ่งออกเป็น 3 คือ พระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์ 2. พระสูตร 21,000 พระธรรมขันธ์ 3. พระอภิธรรม 42,000 พระธรรมขันธ์ จากการศึกษาทางพระพุทธศาสนา 1. ศึกษาให้รู้จักประโยชน์ในปัจจุบัน 2. ศึกษาเพื่อให้รู้จักประโยชน์ในอนาคต 3. ศึกษาเพื่อให้รู้จักประโยชน์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ศาสนาในโลกมีมากมาย เฉพาะศาสนาใหญ่ๆ มีผู้นับถือจำนวนมากได้แก่ ศาสนาพราหมณ์ มีอายุ 3,000 ปีเศษ ศาสนาพุทธ มีอายุ 2,500 ปีเศษ ศาสนาคริสต์ มีอายุ 2,000 ปีเศษ ศาสนาอิสลาม มีอายุ 1,500 ปีเศษ ศาสนาต่างๆเหล่านี้ พิจารณาดูหลักธรรมต่างๆของศาสนาจะเห็นว่า 1. นับถือธรรมชาติ 2. นับถือผีสางและวิญญาณ 3. สอนให้นับถือพระผู้เป็นเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้าง 4. ส่วนพระพุทธศาสนา สอนให้เชื่อเหตุผล มูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนา 1. เพราะความไม่รู้ 2. เพราะความกลัว 3. เพราะความต้องการของสังคม 4. เพราะความจำเป็นของครอบครัว ความหมายของคำว่าธรรมะ หมายถึงสิ่งทุกสิ่ง ตั้งแต่สิ่งที่เห็นและไม่เห็น ใจนึกถึงรูปธรรม นามธรรม หมายถึงหน้าที่ที่ตนต้องปฏิบัติตามธรรมชาติ ปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ หมายถึงสิ่งหรือสภาพที่ทรงตัวเองไว้ เคยเป็นอยู่อย่างไร ก็คงเป็นอยู่อย่างนั้น การทรงตัวเองไว้ได้นี่แหละ เรียกว่า ธรรมะ ถ้าเป็นอย่างดีก็ทรงความดีไว้ตลอดไป ถ้าเป็นอย่างชั่วก็ทรงความชั่วไว้ตลอดไป ถ้าไม่ดีไม่ชั่วเป็นกลางกลางก็ทรงความเป็นกลางกลางอยู่อย่างนั้น ลักษณะทั่วไปของธรรมะมีอยู่3อย่างคือ อย่างดีเรียกว่ากุศลธรรม อย่างชั่วเรียกว่าอกุศลธรรม อย่างกลางกลางไม่ดีไม่ชั่วเรียกว่าอัพยากฤตธรรม ประเภทของธรรมะมี3ประการคือ 1. ธรรมะที่ต้องศึกษาเล่าเรียนเรียกว่าปริยัติธรรม 2. ศึกษาและปฏิบัติตามเรียกว่าปฏิบัติธรรม 3. ได้ผลจากการปฏิบัติเรียกว่า ปฏิเวธธรรม ธรรมะโดยทั่วไปมีสามคือ 1. จริยธรรม เป็นข้อปฏิบัติทั่วๆไป 2. สัจธรรม ความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ 3. ปรมัตถธรรม ธรรมชั้นสูง หน้าที่ของธรรมะมี3ประการคือ 1. ธรรมะที่เป็นส่วนเหตุ เช่น สติปัฏฐานสี่ ตัณหา ความอยาก เป็นต้น 2. ธรรมะที่เป็นอุปการะ เช่น สติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว 3. ธรรมะที่เป็นส่วนผล เช่น ทุกข์ ความเดือดร้อน ทางกาย ใจ ญาณ ความรู้เป็นต้น รัตนะมีสาม 1. พุทธรัตนะ หมายถึงผู้สั่งสอนให้รู้ทางพ้นทุกข์ 2. ธรรมรัตนะ หมายถึงคำสอนที่มีเหตุผล ทำให้ผู้ปฏิบัติพ้นทุกข์ 3. สังฆรัตนะ หมายถึงผู้ปฏิบัติตามคำสอนด้วยสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโน และสามีจิปฏิปันโน พระสงฆ์มีสองอย่างคือ อริยสงฆ์ หมายถึงผู้ปฏิบัติได้ธรรมชั้นสูง มีโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตตมรรค อรหัตตผล 2. สมมุติสงฆ์ หมายถึงสงฆ์ที่ยังต้องศึกษาเล่าเรียน ยังมีกิเลสเป็นปุถุชน คุณของพระพุทธเจ้ามี9ประการ 1. เป็นผู้ไกลจากกิเลส 2. เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง 3. เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชา 3. จรณะ 15 4. เป็นผู้ไปดี 5. เป็นผู้รู้โลก 6. เป็นผู้ฝึกผู้ควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า 7. เป็นครูสอนเทวดาและมนุษย์ 8. เป็นผู้ตื่น 9. เป็นผู้มีพระกรุณาแจกแจงแสดงธรรม ย่อเหลือ 3 ก็คือ พระมหากรุณาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระปัญญาธิคุณ คุณของพระธรรมมี6ประการ ข้อ 1 พระธรรมอันพระพุทธเจ้าตรัสสอนดีแล้ว ข้อ 2 เป็นสิ่งที่พึงเห็นได้ด้วยตนเอง ข้อ 3 ไม่จำกัดกาลเวลา ข้อ 4 เป็นธรรมที่เชิญมาดูด้วย ข้อ 5 เป็นสิ่งที่ควรน้อมตนเข้าไปหา ข้อ 6 เป็นสิ่งที่วิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน ย่อเหลือ 1 คือรักษาผู้ประพฤติมิให้ตกไปในทางชั่ว วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ